โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับผม PKF กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาสอนเทคนิคการยิงหัวนะครับผมระยะจูบนะครับผมหรือระยะประชิดนะครับผมใช้ได้ทุกแบบนะครับผมก็ เดี๋ยวผมจะไปสอนในฟรีสไตล์กันเลยนะครับผมก็ ลองดูกันนะครับผม เอาละครับตอนนี้ผมก็ได้เข้ามาอยู่ในโซนฟรีสไตล์กันแล้วนะครับผมก็ขั้นตอนแรกนะครับผมให้ทุกคนนะครับผมทำการเลือกปืนนะครับผม ผมก็จะเลือกเป็นซองยาวนะครับผมระยะประชิดนะครับผมก็ เล่นประมาณนี้นะครับผมเป็นซองยาวนะครับผมกับอีกซองหนึ่งอะไรก็ได้ครับลูกซองพกก็ได้นะครับผม นี่นะครับผม ก็ แล้วก็เลือกของแต่งนะครับผมก็ ใช้แค่นี้นะครับ โอเคครับ ขั้นตอนแรกครับผมให้ทุกคนนะครับผมทำการตั้ง DPI นะครับผมตั้ง DPI ในมือถือของทุกคนนะครับผมก็ นี่นะครับผมตั้ง DPI นะครับผม ของผมจะตั้งไว้ที่590นะครับผมก็ มองรอบๆก็ประมาณนี้นะครับผมส่วนตั้งค่าผมก็ ประมาณนี้เลยนะครับผมทุกปุ่มนะครับผม นี่นะครับผม ขั้นตอนแรกก็ให้ทุกคนนะครับผมทำการวางเป้านะครับผมวิธีการวางเป้าระยะจูบนะครับผมก็ให้วางบนหัวนะครับผมลากลงมานะครับผม นี่นะครับผมลากลงมาแล้วก็ลากขึ้นนะครับผม นี่นะครับผมอย่าให้เป้าล็อกตัวนะครับผมลากลงมานะครับผมแล้วก็ลากขึ้นนี่นะครับผม นี่นะครับผม นี่นะครับก็ สมมติว่าเวลาทุกคนวิ่งมาศัตรูนะครับผมก็ อย่าดึงลงเยอะนะครับผมก็ให้ดึงลงนิดนึงนะครับผมแล้วก็ขึ้นนะครับผมประมาณนี้นะครับผม เป้ามันจะไม่ล็อกตัวนะครับผมดึงนิดเดียวพอนะครับผม ลงนะครับผมแล้วก็ขึ้นนี่นะครับ นี่นะครับ นี่ประมาณนี้นะครับผม ดึงลงนิดเดียวนึงนะครับแล้วก็ดึงขึ้นนะครับผม อย่าดึงแรงนะครับผมถ้าดึงแรงก็เลยนะครับผม ประมาณ นิดเดียวครับนี่นะครับผม วางเป้านะครับผมประมาณตรงนี้นะครับผมของศัตรูนะครับผมแล้วก็ดึงลงมาครับผมแล้วก็งัดขึ้นนะครับผม นี่นะครับ นี่นะครับผม ก็งัดขึ้น ก็จะได้หลายแบบนะครับผม เดี๋ยวผมจะลองซองพกให้ดูนะครับผม ซองพกก็จะยากนิดนึงนะครับผมก็ ต้องใกล้จริงๆนะครับ นี่นะครับผมดึงลากขึ้น ลงลากขึ้นนี่นะครับทำประมาณนี้ครับทำเรื่อยๆครับผมติดบ้างไม่ติดบ้างก็ แล้วแต่ครับ แต่ถ้าติดก็ส่วนมาก จะโดนนะครับผมแดงเลยนะครับ ก็เดี๋ยวไปยิงคนให้ดูกันนะครับผม โอเคครับผมตอนนี้ผมก็ได้เข้ามาอยู่ในโซนเฟียตายกันแล้วนะครับผมก็ แล้วก็จะมาลองวิธีการที่ผมบอกนะครับผม การวางเป้านะครับผม การวางเป้านะครับผม ให้ยิงระยะจูบติดนะครับนี่นะครับผมก็หนึ่งตัวนะครับผมนี่นะครับสะบัดไปเลยครับผมเวลายิงก็ นี่นะครับผมก็โดนนะครับเมื่อกี้ แค่ลากลงแล้วก็สะบัดขึ้นนะครับผมประมาณนี้ครับ ก็ ระยะจูบไม่ได้ยากนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ วางเป้าบนหัวนะครับ ดูเป้าของผมนะครับ วางอยู่ที่บนหัวนะครับ แล้วก็ดึงลงมา แล้วก็ดึงขึ้นอีกทีนะครับผม นี่นะครับผม ระยะไกลก็ได้นะครับ แบบนี้ แต่ก็ ส่วนมากระยะไกลผมว่างัดตรงๆจะง่ายที่สุดนะครับ ก็ลองดูนะครับ ลองไปทำตามกันดูนะครับผม ก็ DPI 590 นะครับผม ส่วนมือถือผมก็ จะบอกใต้คลิปแล้วกันนะครับผมว่าผมใช้รุ่นอะไรนะครับผมก็ ประมาณนี้นะครับผม ก็เดี๋ยวไว้คลิปหน้าผมจะมาสอนอะไรอีกครับ ก็ติดตามชมนะครับผม